บทที่ แปดร้อยยี่สิบหก แครกแครกแครก ฉินเซี่ยวเทียนไออย่างรุนแรงจากนั้นเลือดอีกคำก็พุ่งออกมา ฉินเซี่ยวเซียนรีบถ่ายทอดพลังงานเข้าไปในร่างกายของฉินเซี่ยวเทียนซึ่งช่วยควบคุมอาการบาดเจ็บให้เขาได้ แม่งเอ้ยให้ตายเถอะ เมื่อกี้ฉันเห็นว่าหล่อนยังเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆและฉันก็ไม่ได้ใช้กำลังจนหมดแต่หล่อนใช้วิธีการสกปรกฉันจะฆ่าแก ฉินเซี่ยวเทียนก็กังวลเช่นกันได้รับบาดเจ็บจากเด็กชื่อเสี่ยวหรูนี่มันน่าอายมาก เมื่อฉินเซี่ยวเทียนกำลังจะโจมตีเสี่ยวหรูอีกครั้งเจ้าจวงก็รีบยืนอยู่ตรงหน้าเสี่ยวหรู เอาปากเหม็นๆของคุณไปกินขี้เถอะ ลูกผู้ชายอกสามศอกได้รับบาดเจ็บจากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆและคุณยังมีหน้าที่จะกรีดร้องเชื่อหรือไม่ฉันจะฉีกปากของคุณเป็นชิ้นๆ เจ้าจวงกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าหมองฉินเซี่ยวเทียนสาปแช่งด้วยความโกรธ ฉินเซี่ยวเทียนก็โกรธเช่นกันเมื่อเห็นเจ้าจวงดูถูกเขามากเขาก็โกรธทันทีแกเป็นใครวะ แกแม่งก็เป็นแค่นายน้อยกระจอกกระจอกคนหนึ่งเท่านั้นฉันสามารถบดขยี้แกจนตายได้ด้วยนิ้วเดียวแกมาพล่ามอะไรอยู่ที่นี่ ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับคฤหาสน์องค์อิงคฤหาสน์ไร้เงาอะไรนั่นเลย ฉินเซี่ยวเซียนที่อยู่ด้านข้างขมวดคิ้วเมื่อเขาเห็นฉินเซี่ยวเทียนดุเจ้าจวง เมื่อเจ้าจวงเห็นว่าฉินเซี่ยวเทียนกล้าดุเขาดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าเขาโบกมือและคนของเขาก็รวมตัวกันทันที ในเวลานี้คนทั้งสองกลุ่มกำลังเผชิญหน้ากันและสงครามก็กำลังจะปะทุขึ้นบรรยากาศในที่เกิดเหตุน่าหดหู่ใจมาก คุณชายเจ้าน้องชายของฉันก็ใจร้อนเช่นกันและพูดอย่างควบคุมไม่ได้ฉันขอโทษคุณชายเจ้าแทนเขาก็แล้วกันแต่ฉันก็หวังว่าคุณชายเจ้าจะไม่หยุดพวกเราจากการแก้แค้น ฉินเซี่ยวเซียนเห็นว่าทั้งสองฝ่ายกำลังจะสู้กันเขาจึงติดตามไปขอโทษเจ้าจวง ไร้สาระแค่ขอโทษเหรอให้เขาคุกเข่าลงให้ฉันเจ้าจวงไม่ยอมรับคำขอโทษเลย คำพูดของเจ้าจวงทำให้ใบหน้าของฉินเซี่ยวเซียนมืดมนอย่างยิ่งในทันที คุณชายเจ้าโปรดเหลือทางออกของคุณไว้เพื่อที่เราจะได้พบกันได้ง่ายๆในอนาคตคฤหาสน์ไร้เงามีพลังแต่ตระกูลฉินของเราก็ไม่ใช่มังสวิรัติเช่นกัน ดวงตาของฉินเซี่ยวเซียนเปล่งประกายด้วยความหนาวเย็น อย่างไรก็ตามการคุกคามนี้แทนที่จะทำให้เจ้าจวงหวาดกลัวกลับทำให้เขาโกรธเคืองขึ้นในทันที ตระกูลคุณฉินเป็นเพียงนกกลุ่มหนึ่งคุณเป็นมังสวิรัติหรือเปล่าเรามาวัดความจริงกันด้วยหมัดและเท้าของเราดีกว่าหลังจากที่เจ้าจวงพูดจบเขาก็โบกมือให้คนของเขาแล้วพูดว่าพวกแกพิสูจน์ให้ฉันดูซะหน่อยสำหรับคนที่อยากลองดีเหล่านี้ว่าคฤหาสน์ไร้เงาของเราทรงพลังมากแค่ไหน หลังจากที่เจ้าจวงพูดจบเขาก็ก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็วด้วยความแข็งแกร่งของปรมาจารย์ตัวน้อยเช่นเขาด้วยออร่าของคู่ต่อสู้ก่อนที่เขาจะเคลื่อนไหวเขาอาจจะถูกบดขยี้จนล้มลงกับพื้น ฉินเซี่ยวเซียนเห็นว่าการกระทำนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาจึงสั่งปกป้องน้องสาม หลังจากนั้นทันทีออร่าบูบนร่างกายของฉินเซี่ยวเซียนก็พุ่งสูงขึ้นทันทีและความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวก็ปกคลุมรัศมีหนึ่งร้อยเมตรในทันใดราวกับว่าเขาไปถึงแดนอู่จงแล้ว เขาสัมผัสถึงลมหายใจของฉินเซี่ยวเซียนร่างกายของเจ้าจวงก็อ่อนระทวยลง คราวนี้เขาออกมาอย่างลับๆและไม่ได้พาผู้แข็งแกร่งมาด้วยตอนนี้ฉินเซี่ยวเซียนอยู่แดนอู่จงแล้วเขาอาจจะประสบปัญหาก็ได้ หากพวกเขาต้องการต่อสู้จริงๆพวกเขาอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่ายและมันจะน่าเขินอายมากโดยเฉพาะต่อหน้าเสี่ยวหรู เจ้าจวงรู้สึกประทับใจมากเมื่อเขาเห็นเสี่ยวหรูลงมือเมื่อกี้ด้วยรูปลักษณ์ที่กล้าหาญนั้นไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ปกป้องเธอมากนัก ในเวลานี้เจ้าจวงมองดูเฉิงคุนและซวนหยวนขายด้วยสายตาวิงวอนท้ายที่สุดแล้วชายทั้งสองนี้ได้นำผู้แข็งแกร่งด้านวิถีบูมาด้วย เมื่อเห็นว่าคนที่นำโดยเจ้าจวงกำลังดิ้นรนเพื่อเลี้ยงตัวเองภายใต้แรงกดดันของฉินเซี่ยวเซียนสีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไป ซวนหยวนข่ายมองดูดวงตาวิงวอนของเจ้าจวงและในที่สุดก็ขยิบตาให้กับชายชราที่อยู่ข้างๆเขา ชายชราพยักหน้าจากนั้นเสื้อผ้าบนร่างกายของเขาก็ส่งเสียงพึบพับและเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติจากนั้นวิถีบูสายหนึ่งก็ปะทุขึ้น บทที่แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ในเวลานี้ผู้คนที่เจ้าจวงพามาก็แทบหายใจไม่ออกแล้ว เมื่อลมหายใจของชายชราและลมหายใจของฉินเซี่ยวเซียนปะทะกันจากนั้นกลิ่นอายวิถีบูของทั้งคู่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ฉินเซี่ยวเซียนขมวดคิ้วและมองไปที่ซวนหยวนข่ายและชายชรา ไม่ทราบว่าคุณสองคนจะให้หน้าฉันได้ไหมเรื่องนี้ขอให้มันผ่านไปดีกว่าไหมจุดประสงค์ขององค์การมาที่เกาะซัวหลงไม่ใช่เพื่อรับสมบัติหายากหรอกเหรอ มันจะดีกว่านี้ถ้าเราโชคดีพอที่จะเห็นของจริงในตำนานมังกรทำไมจะต้องต่อสู้และฆ่ากันทันทีที่มาถึงเกาะล่ะ ซวนหยวนข่ายก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดกับเจ้าจวงและฉินเซี่ยวเซียน พี่ข่ายในเมื่อท่านพูดแล้วแน่นอนว่าฉันต้องให้หน้าท่านอยู่แล้วและจะไม่โต้เถียงกับพวกเขาไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครรอดไปได้ เมื่อเห็นซวนหยวนข่ายพูดเจ้าจวงก็รีบหาทางลงและจากไปทันที เฉินผิงมองไปที่ผู้ชายคนนี้ที่ชื่อเจ้าจวงและเกือบจะหลุดขำออกมาดังๆเขาเป็นคนที่น่าขยะแขยงจริงๆฉินเซี่ยวเซียนเกือบตายด้วยความโกรธหลังจากฟังคำพูดของเจ้าจวงแต่ตอนนี้เมื่อซวนหยวนข่ายพูดแล้วและเห็นชอบกับเจ้าจวงอย่างชัดเจนเขาจึงไม่สามารถพูดอะไรได้อีกท้ายที่สุดด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาเขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้และต่อต้านพวกเขาทั้งสอง ในเมื่อคุณชายซวนหยวนพูดแล้วแน่นอนว่าฉันต้องเห็นแก่หน้าท่าน หลังจากฉินเซี่ยวเซียนพูดจบเขาก็หันหลังกลับและจากไป พี่รองฉินเซี่ยวเทียนตะโกนด้วยความสับสนเมื่อเห็นว่าฉินเซี่ยวเซียนกำลังจะจากไปแทนที่จะหาทางแก้แค้นเฉินผิง ไปกันเถอะฉินเซี่ยวเซียนจ้องมองไปที่ฉินเซี่ยวเทียน ฉินเซี่ยวเทียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตามไป แต่เมื่อก่อนจากไปฉินเซี่ยวเทียนก็เหลือบมองเฉินผิงอย่างดุเดือดเฉินผิงจำไว้ว่าแกไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ข้างหลังผู้หญิงได้ตลอดเวลาหรอกนะ หลังจากที่ฉินเซี่ยวเซียนนำผู้คนออกไปแล้วเจ้าจวงก็ระบายอารมณ์อย่างดุเดือดบ้านี่มันบ้าอะไรถ้าฉันไม่แอบออกมาคงไม่นำผู้แข็งแกร่งออกมาแค่นี้หรอกฉันคงฆ่าแกไปนานแล้ว หลังจากที่เจ้าจวงพูดอย่างนี้เฉิงคุนและซวนหยวนขายก็เข้าใจเรื่องนั้นด้วยบุคลิกของเจ้าจวงพ่อแม่ของเขาจะรู้สึกสบายใจที่ปล่อยให้เขามาที่เกาะซัวหลงได้อย่างไรและเขาก็พาปรมาจารย์ชั้นยอดมาเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ปรากฏว่าชายคนนี้หนีมาอย่างลับๆคาดว่าคฤหาสน์ไร้เงาจะตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายในขณะนี้ หลังจากที่เจ้าจวงพูดจบเขาก็หันศีรษะและมองเสี่ยวหรูด้วยท่าทางกังวลแล้วพูดว่าน้องสาวคุณโอเคไหม เสี่ยวหรูเหลือบมองที่เจ้าจวงแล้วส่ายหัว สวัสดีฉันชื่อเจ้าจวง เจ้าจวงยิ้มให้เสี่ยวหรูและยื่นมือออกไป อย่างไรก็ตามเสี่ยวหรูไม่ได้จับมือกับเขาแต่เธอพูดเบาๆว่าฉันชื่อเสี่ยวหรูพูดแล้วก็หันกลับมาหาเฉินผิง ไปกันเถอะเฉินผิงพูดแล้วจากไปพร้อมกับซูอีฉีและคนอื่นๆพวกเขามีเวลาเพียงสามวันดังนั้นเวลาจึงแน่นมากและพวกเขาไม่สามารถล่าช้าได้ เมื่อมองไปที่ด้านหลังของเสี่ยวหรูผู้ชายคนนั้นเจ้าจวงก็หัวเราะคิกคัก เสี่ยวหรูเสี่ยวหรูช่างเป็นชื่อที่เพราะจริงๆเจ้าจวงพึมพำเจ้าจวงไม่ใช่ว่านายชอบสาวน้อยคนนั้นจริงๆหรอกใช่ไหม ส่วนหยวนข่ายพูดด้วยความประหลาดใจเมื่อเห็นเจ้าจวงเช่นนั้น เจ้าจวงพยักหน้าอย่างไม่สะทกสะท้านคราวนี้ฉันมีความรู้สึกที่แท้จริงต่อเธอแล้ว ความรู้สึกอย่างนี้คงเรียกว่าความรักใช่ไหม ให้ตายเถอะเจ้าจวง นายเล่นกับผู้หญิงมานับไม่ถ้วนแล้วและฉันไม่เคยเห็นนายมีความรู้สึกที่แท้จริงต่อใครเลยแต่ว่านี่เด็กหญิงตัวเล็กๆนายมีความรู้สึกที่แท้จริงกับเธออย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆขนยังขึ้นไม่เต็มที่หรอกมั้ง เฉิงคุนพูดด้วยความประหลาดใจเช่นกัน เจ้าจวงมองเฉิงคุนอย่างเฉียบแหลมพี่คุณคุณไม่ได้รับอนุญาตให้พูดถึงผู้หญิงของฉันแบบนั้นนะ ก็ฉันชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้โอโอ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้ จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ห้าห้าห้าหยุดมีอารมณ์อ่อนไหวได้แล้วคืนนี้ผู้หญิงของนายกลับไปบางทีหล่อนอาจจะให้คนอื่นทำแบบนั้นกับเธอก็ได้ ห้าห้าห้าชอบแบบนี้หนูจะเอาแบบนี้หนูไม่เอาแบบนั้น เฉิงคุนมองไปที่เจ้าจวงแล้วหัวเราะคำใหญ่ ส่วนหยวนข่ายตบไหล่เจ้าจวงเอาละนายอาจจะหลงทางแค่ชั่วครั้งชั่วคราวบางทีผ่านไปสองวันนายอาจจะไม่ชอบเธอแล้วก็ได้ บทที่แปดร้อยยี่สิบแปด ไม่ครั้งนี้ฉันชอบเธอจริงๆฉันจะตามเสี่ยวหรูไป หลังจากที่เจ้าจวงพูดจบเขาก็นำคนของเขาไล่ตามเฉินผิงและคนอื่นๆไปในทิศทางที่พวกเขาจากไป หลังจากเดินไปได้สองก้าวทันใดนั้นเจ้าจวงก็หันกลับไปหาเฉิงคุนและซวนหยวนข่ายและพูดว่าพี่ชายคุณพี่ข่ายคุณสองคนไม่ได้รับอนุญาตให้เล่นงานกับเพื่อนของเสี่ยวหรูนะหากคุณต้องการเล่นกับผู้หญิงเมื่อฉันกลับไปฉันจะส่งพวกนางให้โอเคไหม หยุดพล่ามได้แล้วฉันไม่ได้บอกว่าฉันต้องการเล่นกับผู้หญิงนายต่างหากที่พูดเองเออเอง เฉิงคุนดุเจ้าจวงด้วยรอยยิ้มเดิมทีเฉิงคุนลงจากเรือพร้อมกับเขาและเขาไม่ได้ไล่ตามผู้หญิงเหล่านั้น แต่ซวนหยวนข่ายเมื่อเห็นท่าทางที่งดงามของซูอีฉีเขาก็เริ่มสนใจในตัวเธอ แต่เมื่อเห็นสิ่งที่เจ้าจวงพูดซวนหยวนข่ายก็ยิ้มและพูดว่าเอาล่ะเพื่อความสุขของนายฉันจะเสียสละก็ได้ พี่คุณพี่ขายเมื่อฉันกลับไปฉันจะเลี้ยงเหล้าคุณสองคน เมื่อเจ้าจวงกล่าวอย่างนั้นแล้วเขาก็นำผู้คนตามอีกฝ่ายออกไป เฉิงคุนและซวนหยวนข่ายมองหน้ากันแต่ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยดินปืน แล้วสองคนก็ตามไป เฉินผิงพาซูอีฉีและทั้งสามคนแล้วเดินไปยังส่วนลึกเมื่อเขาเห็นว่าไม่มีใครติดตามเขาเขาก็หยิบแผนที่ออกมาแล้วดูมันหลังจากกำหนดทิศทางแล้วเขาก็เดินหน้าต่อไป เนื่องจากสถานที่แห่งนี้ไม่สามารถเข้าถึงได้และปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาว คุณจึงมองไม่เห็นอะไรเลยแต่ชี่ทิพย์บนเกาะนั้นแข็งแกร่งมาก อากาศบนเกาะนี้ดีมาก ซูอีฉีสูดลมหายใจลึกหลับตาลงเล็กน้อยแล้วพูดอย่างสบายใจ เมื่อเห็นซูอีฉีเช่นนั้นเฉินผิงก็ยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าพยายามอย่าหายใจทางจมูกใช้ร่างกายดูดซับอากาศโดยรอบ ซูอีฉีกินเม็ดยาปรับปรุงไขกระดูกแล้ว ดังนั้นเธอจึงสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพลังชี่ดังนั้นเธอจึงรู้สึกได้ว่าในสถานที่ที่มีพลังชี่ที่แข็งแกร่ง อากาศจึงสดชื่นเป็นพิเศษ คุณไม่จำเป็นต้องสอนเราหรอกลุงหลงสอนเราแล้ว กู่หลิงเอ๋อพูดด้วยรอยยิ้ม ซูอีฉีและกู่หลิงเอ๋อต่างรับประทานยาปรับปรุงไขกระดูก และร่างกายของพวกเธอก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์ พวกเธอสามารถสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพลังชี่ จากนั้นพวกเธอสามารถเรียนรู้วิธีการแปลงพลังชี่ให้เป็นพลังที่แท้จริงได้ นี่เป็นการเดินทางที่แท้จริงของการฝึกฝนสายเซียน พลังชี่ที่นี่อุดมสมบูรณ์มากและเราสามารถเติมเต็มความแข็งแกร่งทางร่างกายของเราได้ หลังจากที่เฉินผิงพูดจบรูขุมขนบนร่างกายของเขาก็เปิดออกและเริ่มดูดซับพลังชี่ที่อยู่รอบๆอย่างหิวโหย ตอนนี้เฉินผิงอยู่ที่ระดับสร้างรากฐานชั้นยอดแล้ว ดังนั้นแม้แต่การเผชิญหน้ากับปรมาจารย์บูระดับสองก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป นอกจากนี้เฉินผิงยังมีทักษะสายเวทและเขาสามารถต่อสู้กับปรมาจารย์บูระดับสามได้ ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไรฉันจะถึงระดับแกนทองคำ เมื่อถึงเวลานั้นแม้ว่าปรมาจารย์บูชั้นยอดก็ไม่มีอะไรต้องกลัว หัวใจของเฉินผิงเต็มไปด้วยความปรารถนาในพลัง เขาไม่เคยหิวกระหายอำนาจขนาดนี้มาก่อน เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขามีพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาก็จะสามารถช่วยแม่ของเขาและทำให้ตระกูลหลงต้องชดใช้ เมื่อเขาคิดว่าแม่ของเขาถูกทรมานมานานกว่า ยี่สิบ ปี เฉินผิงก็รู้สึกเหมือนถูกเข็มทิ่มแทงหัวใจของเขา เสี่ยวหรูรอผมรอผมด้วยครับ ในเวลานี้เจ้าจวงกำลังหอบหายใจแฮกๆและโน้มน้าวผู้คนให้ตามเขามา แม้ว่าเจ้าจวงจะไปถึงระดับปรมาจารย์แล้ว แต่เขาก็คุ้นเคยกับการเอาอกเอาใจ และอากาศที่หนาวเย็นที่นี่ทำให้ผู้ชายคนนี้ต้องทนทุกข์ทรมานมาก เมื่อเห็นเจ้าจวงนำผู้คนตามมาทัน เฉินผิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยหากมีคนติดตามเขามาก็คงไม่สะดวกมากสำหรับเขาที่จะทำอะไรบางอย่าง เสี่ยวหรูผู้ชายคนนี้คงไม่ได้ชอบเธอจริงๆหรอกใช่ไหม ซูอีฉีพูดแซวๆเมื่อเธอเห็นเจ้าจวงพาคนตามพวกเขามา เมื่อเสี่ยวหรูเห็นเจ้าจวงตามมา ใบหน้าของเธอก็เอือมระอาอย่างยิ่ง เธอรู้ว่าจุดประสงค์ของพวกเธอคืออะไร ดังนั้นจึงไม่ต้องการให้ใครติดตามพวกเขามา คงจะทำอะไรลำบากมากหากมีใครติดตามพวกเขาไปเช่นนี้ เสี่ยวหรูพวกคุณเดินเร็วมากฉันลำบากมากเลยนะกว่าที่จะตามคุณมาทัน เจ้าจวงยิ้มพูดหลังจากไล่ตามเสี่ยวหรูมาถึง